สวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> ชาว YouTube ครับ วันนี้ผมจะมารีวิว การถอดกระจกหน้า ของ ยันมา vio 35 นะครับ ผมก็ search ใน Google ก็ไม่เคยเห็นใครทำวิธีถอดเลยนะฮะ ผมก็พอดีโทรไปถามศูนย์ ศูนย์ก็ไม่จัดคิวให้สักที ผมก็เลยนอนไม่หลับ เพราะว่างานมัน มีคาอยู่ไง ก็เลย ถอดเองเลย แล้วก็ ถอดไม่ยากนะครับ มี2คนได้ยิ่งดี อันนี้ผมถอดเรียบร้อยแล้วครับ พอดีไม่มีใครแบบ อยู่ ผมก็เลยต้องถอดคนเดียว แล้วก็เดี๋ยวก็จะบอกรายละเอียดคร่าวๆว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ คือรถคันนี้ผมไปโดน ไปตีป่ามา แล้วก็ไปโดนตอไม้ นะครับ ตรงนี้ แตกหมดเลย ทั้งบานบนบานล่างเลย บานล่างเคยแตกมารอบแล้ว ผมซื้อ กระจกธรรมดาให้เขาตัด คือกระจกศูนย์อยู่ที่ 4,000 แต่ว่า ผมใช้กระจกบ้านทำเอง โดนค่าฟิล์มค่าอะไรโดนไป 400 ประหยัดได้10 เท่า แล้วก็คราวนี้ครับ กระจกหน้า ก็เลยโทรถามศูนย์ ศูนย์ก็ยังไม่มีคิวให้สักที ก็เลยว่าจะถอดไปเอง อาจจะเปลี่ยนอะคริลิกนะครับ เพราะว่ากระจกตัวเนี้ย มันอยู่ราว 7,000 กว่า 7,000 กว่า แต่ถ้าเราถอดได้ก็อาจจะ save เรื่อง ค่าใช้จ่าย ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการถอดให้คร่าวๆนะครับ เริ่มต้นนะฮะ มาทรงนี้ ไอ้นี่เห็นปะด้านข้าง ที่ว่ามันจะมีเดือยเป็นพลาสติกที่มันเป็น roller เป็นลูกสไลด์อะครับ มันจะอยู่ทรงนี้ อยู่ทรงนี้นะครับ เราใช้วิธีการ คลายออกมา ฝั่งนี้คลายออก มันจะเป็นน็อตตรงนี้เนาะ คลายออกมา แล้วก็ ฝั่งนี้ ก็คลายออกมาอีก นะครับ พอคลายออกมาปุ๊บก็ มันจะสามารถขยับออกได้เลยครับ พวกนี้มันจะถอยไป ถอยไปแล้วมันก็จะหลุดรางเลย นะครับ แล้วก็ถอดเก็บไว้ แล้วก็ตัวที่2ก็เป็นการถอดโช้ค เป็นการถอดลูกโช้คตัวนี้ นะฮะ ขาเขออะไร เดี๋ยวนะฮะ ขาอะไรอยู่ที่เดิมหมดเลย นะครับ ขาอะไรเนี่ยอยู่ที่เดิมหมดเลย เราจะการถอดตรงนี้นะครับ โฟกัสห่างๆ ถอดตรงนี้นะฮะ สองข้าง Made in Japan นะครับ แต่คนไทยก็ทำได้ มันไม่มีอะไรมากหรอกครับ คือถ้าเรากล้าทำนะฮะ มันก็ได้ทั้งนั้นแหละ แล้วพอถอดมาปุ๊บ อันที่สองเราขยับไปขยับมาเนี่ย มันก็จะ หลุดละ พอจะหลุดตอนนี้มันติดปัญหาอีกอย่างหนึ่ง ฝั่งเนี้ยผมไม่ได้ถอดสายหรอกครับเนี่ย ฝั่งเนี้ยนะ ไม่ได้ถอดสาย ผมมาเลือกที่จะมาถอดตรงนี้แทน ที่ปัดน้ำฝนครับ ที่ปัดน้ำฝน ตรงนี้ นี่ เห็นปะ มันจะมาทรงนี้นะครับ เราถอดออก ตอนนี้คือ กรอบเป็นอิสระแล้ว กรอบเป็นอิสระแล้ว ก็อยู่ที่ว่าถ้าเรา เอาไปที่ ไปที่ร้านทำกระจกโดยตรงเนี่ย ที่เขาอบกระจกอะ เพื่อความปลอดภัยอะครับ ก็จะ ถ้าเรารอได้ก็เอาไปทำ แต่ถ้าเรารอไม่ได้ เรามีงานด่วน ก็เลือกใช้ อะคริลิกเอาก็ได้ ซึ่งวันนี้ผมอาจจะเอาไปเอาอะคริลิก อะคริลิกผมเคยทำตรงนี้ไปละแผ่นหนึ่ง แผ่นด้านข้าง โดนตีมา เป็นอะคริลิก ก็ มันก็อยู่ได้นะ ก็อยู่ได้อะ นี่ผมซื้อมาแผ่น 700 ก็ประหยัดได้อยู่ ส่วนอันนี้ ผมกำลังจะเอาไปทำ แล้วผมก็ถอดเสร็จแล้วนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยว ยกไปก่อน ปึ๊บ พอดีต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้รีวิวตอนถอดนะฮะ ผมอยู่คนเดียวด้วย ปึ๊บ ชึบ เนี่ยครับ คนญี่ปุ่นไม่ได้มาทำก็งานอาจจะไม่ได้สวยเท่า ของญี่ปุ่นหรอกครับ เราก็ เน้นทำเอง เน้นแค่ไม่ให้น้ำเข้า เวลาฝนตก ไม่ให้แอร์ออก ติดกาวซิลิโคนเลอะนิดเลอะหน่อยไม่เป็นไร ครับ ขอให้ใช้งานได้ปกติก็แล้วกัน นี่บานนี้บานล่าง ผมซื้อมา ตัดมา200อ่ะ ตัดมา200แล้วก็ติดฟิล์มอีก200มั้ง รอบนึงนะโดนแล้วรอบนึง อันนี้ที่ศูนย์มันอยู่ที่ 4,000 ตัวนี้ง่าย รูดขึ้นรูดลงได้ ถ้าเรา แต่ผมจะเอาไปเอาอะคริลิก รอบนี้เอาอะคริลิก แผ่นหนึ่งก็น่าอยู่ราว500แต่ศูนย์อยู่ 4,000 กว่า แผ่นนี้ โทรถามศูนย์ 7,000 กว่า แต่ผมก็จะไปเอาอะคริลิก เพราะว่า มันไม่ไหว พอสัก 2-3 ปีค่อยเปลี่ยนใหม่ก็ได้อะคริลิกเหลืองค่อยเปลี่ยนใหม่ แต่ว่าทางร้านก็การันตีนะครับว่า มันก็มีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างนาน แต่อย่าไปโดนไม้ขีดข่วนหนักๆแล้วกันเพราะอะคริลิกมันก็ยังไงก็เป็นเนื้อพลาสติกแข็งอะครับ มีอะไรจะ ถามก็ถามได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ ผมก็อธิบายคร่าวๆอย่างนี้แหละ เสียดายถ้า มีคนถ่ายคลิปอยู่ ผมก็อาจจะ ถ่ายคลิปให้ แต่ก็ทำเป็นครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะก็ทำคนเดียวอ่ะ โอเคมีอะไรก็ถามมาใต้ โพสต์ผมแล้วก็แล้วกันนะครับ โอเค